วัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถยนต์ Nissan Sunny นะคะ เป็นรถยนต์ปี สี่หก นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ค่ะ ระบบไฟฟ้านะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินนะคะทุกท่าน รถบ้านแท้เลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีค่ะ เครื่องดีนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างดีค่ะ ภาษีเต็มนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน Nissan Sunny Neo นะคะ ภายในสวยหรูกว้างๆนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกท่านทำความสะอาดง่ายค่ะ สีสันรอบคันนะคะ พอได้อยู่นะคะ ดูรูปพิจารณาไปเรื่อยๆนะคะทุกท่าน ล้อแม็กสวยงามนะคะ มีสเกิร์ต มีชุดแต่ง มีสปอยเลอร์นะคะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมรถหรือว่าทดลองขับเจรจาต่อรองราคานะคะ คุยกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ